เมื่อกี้ไปเล่นน้ำเป็นยังไงบ้างนะ
รู้สึกเย็นมาก
สวัสดีนะฮะสวัสดีเพื่อนๆจากช่องของ BEELAPHAT นะครับ ตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกนะฮะซึ่งเป็นน้ำตก เอาว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของหลวงพระบางที่สวยงามมากๆนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปนะฮะวันนี้เรามากับเพื่อนหนึ่งคนนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปแล้วไปดูกันนะฮะว่าน้ำตกที่ว่าเนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมใช้เวลาในการเดินทางก็ประมาณ 30 นาทีนะฮะประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมไม่นานนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราจะไปรับลูกๆก่อนนะฮะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับผมแล้วตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงที่น้ำตกแก้วมงคลแล้วนะครับผมซึ่งเราใช้ระยะเวลาในการเดินทางมาประมาณ 30 นาทีนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้างในมันสวยแค่ไหนเดี๋ยวตามผมมาเลยครับผม ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยตอนนี้เรามาถึงประมาณช่วงเที่ยงพอดีนะครับผมต้องบอกว่าคนน้อยมากๆนะฮะคนยังไม่ค่อยมีนะที่นี่เนี่ยเขาจะบอกว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับแล้วก็เราสามารถสั่งซื้ออาหารจากที่นี่ได้ ซึ่งเขาจะมีหลายหลายเมนูมากๆนะฮะแล้วก็เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะกินเมนูอะไร แล้วก็เราจะเล่นแล้วก็บรรยากาศมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยครับผมสถานที่เนี่ยถ้าเป็นแบบโต๊ะหรือว่าเป็นแบบที่นั่งเนี่ยมันก็จะมีอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อจะให้ได้บรรยากาศเป็นธรรมชาติมากๆนะฮะเราก็จะใช้เป็นเสื่อนะฮะในการปูชมวิวแบบได้เต็มที่นะครับผมเราไปดูกันนะฮะเราจะไปนั่งตรงนั้นเลยนะฮะเราจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบๆว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอเคครับทุกคนครับเมื่อกี้ก็เป็นการลงไปเล่นน้ำนะคะแล้วก็ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าน้ำเย็นมากๆนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหเมื่อกี้นี่ไปกระโดดจากที่แบบตรงนั้นเนี่ยรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆนะฮะแล้วก็น้ำโคตรเย็นน้ำโคตรเย็นจริงๆนะฮะเมื่อกี้ไปเล่นน้ำเป็นยังไงบ้างนะ
รู้สึกเย็นมาก
นะสำหรับใครที่อยากมาเล่นน้ำนะฮะอากาศร้อนๆนะครับผมมาเล่นที่นี่ได้นะฮะที่นี่ตาดแก้วมงคลนะครับผมยินดีให้บริการนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็มากับเพื่อนๆหลายคนมากๆนะฮะ ซึ่งส่วนมากก็คือจะเป็นพาครอบครัวนะฮะมาเที่ยวนะครับผม นี่ก็เป็นลูกเอายิ้มยิ้มใส่กล้องหน่อยยิ้มใส่กล้องหน่อย นะครับแล้วตอนนี้นะฮะเราก็นั่งดื่มกับเพื่อนๆนะครับผม
ซึ่งนึกถึงของใจของเธอ รู้ดีว่าเมื่อเธอมองตากัน ความรักเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินแต่รักไม่รู้ทำไงใจมันบงการ เฝ้าคอยติดตามเฝ้ามองเธอดักรอเธอตั้งนานข่าวลอยมาตามทาง ว่าเธอ เข้าแต่งงานที่บ้าน กลางซอย เขาเกินกว่าจะไป ยินดี อยากบอกชายคนนี้ แอบรักเธอ มาแสนนานรู้ดีว่าเมื่อเธอมองตากัน ความรักเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินแต่รักไม่รู้ทำไงใจมันบงการ ให้คอยติดตามเฝ้ามองเธอ รู้ดีว่าเมื่อเธอมองตากัน ความรักเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่ เหลือเกินแต่รักไม่รู้ทำไงใจ มันบงการ ให้คอยติดตามเฝ้ามอ
โอเคครับผมนะ ตอนนี้นะฮะเราก็มาเที่ยวก็คือน้ำตกตรงนี้เลยนะฮะ ก็คือน้ำตกแก้วมงคลนะครับผม สนุกกันมากๆนะฮะ ตอนนี้กำลังถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้สนุกมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็สวยมากๆ บรรยากาศการเที่ยวการเล่นแล้วก็เรากินกับเพื่อนนะฮะสนุกมากๆสำหรับวันนี้นะฮะก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าครั้งหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ